ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา Shyvana top meta เกาหลี Shyvana สายดันป้อม เฮ้ย บิทแข้งมาแล้ว ผมว่าผมไหวนะ minion เยอะ เฮ้ย ใจเย็นนะฟิลิ โอ้โห ดีนะเป็นนาฟิลิไม่งั้นโดนดึงเข้าป้อมละ ใครแทงมา โอเค นาฟิลิแทง โอ้ย clean มี red buff <laughs> เอาไงดีวะ มาดิ อ๋อ อ๋อ เกือบ เฮ้ย อาเซีย อาเซียมันเดือดจังอะ เฮ้ย สวย มั้ง โอเค ไซออน คอสเพลย์ หนูมันโลมบ่อยจังวะ
아군이 당했습니다.
ได้ไฮด้าละ ชาร์จดาวมัน ชาร์จดาวมัน โอ้โห อาเซียอย่างโหดเลยวะ ไม่ตายแล้วนะ
더블 킬.
อยากชัดดาวจังเลย อุ้ยอุ้ยหิวหิว800อุ้ย อัพ skill ผิดแย่ละ อุ้ยได้ double shutdown คุ้มคุ้มคุ้ม ได้ assist ด้วย เออต้องอย่างงี้ดิวะ Shyvana build นี้รู้สึกจะอัพ E เต็มแล้วอัพ Q นะ เอาไว้ดันป้อม เฮ้ยทะเลอย่างงี้ก็สวยดิ ต้องไปฆ่าอาเซีย เปิดโค้ดมาแล้ว เฮ้ย โคตรแรง เดินมาปล่อยลิฟต์ทำไมเนี่ย หนูก็เกิด อาเซียก็เกิด ผมว่าผมได้นะ ตีป้อมโคตรเร็วดูดิ <laughs> โอพีจัดเลย
미쳐 날뛰고 있습니다.
มา
미쳐 날뛰고 있습니다. 더블 킬.
อ้าว โดนขัด ยังไง ตาใส่ด้วย เอาดิ เอาดิ เอ้ย เฮ้ย หนู ชอบโลมดีนักใช่ไหม <laughs> ดู ตอนดันป้อม <laughs> ใครมันจะหยุดได้วะ โอ้โห ตีป้อมแป๊บเดียวแตก ปุ้ม ปุ้ม
적의 억제기를 파괴했습니다.
บูม <laughs> มีโกด มาดีอาเซียอยู่ไหน อ๋อ โอเคเขาหมดยอมละ นี่ชื่อ ดันบ้านโคตรไว
승리. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다.
อ้าว เอทอกมันดันไม่กลัวเลยนี่หว่า
적을 처치했습니다.
ถอยละ
미쳐 날뛰고 있습니다.
เฮ้ยมันเอาลิฟต์ เอ้าสวัสดีเพื่อน อยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรแรง
도저히 막을 수 없.
ตอนแรกนึกว่าเกมมันจะมาเอาเลนนะ
전장의 지배자.
เฮ้ย เอาเขาบทยอมมานี่หว่าได้ triple kill แล้วบทยอมคืออะไร ไม่ใช่
소환사 한 명이 게임을 적을 처치했습니다.
미쳐 날뛰고 있습니다. Double kill.
อุ้ย อีมันแรงจังอะขนาดไม่ได้ออกเวท
제압되었습니다. 포탑을 파괴했습니다.
ดูดิ นึกว่าเล่น Shyvana AP อ๋อ เดี๋ยว ลุงบอม มาทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะ
아군이 당했습니다.
<laughs> บอมจังเกิล ซิลเฮดดี อุ้ยขอบคุณมาก จัดทีเดียว
포탑을 파괴했습니다. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다. 적을 처치했습니다. 적의 억제기를 파괴했습니다.
โอ้โห ดูฟอร์มตีบ้าน ตุ่มตุ่มตุ่ม จีจี